เดี๋ยว
ไก่
โอ้ย
มาสบายดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะพบกันอีกแล้วกับช่องตะโอย Studio เนาะแล้วก็ปากท้องต้องอิ่มเนาะเออวันนี้เรามีเนาะมีเมนูพิเศษเนาะ
โอ้ยอย่าสุญญออะไรมันสี่หกจังหน่อย
นี่เนาะพี่น้อง ก้อยเนาะพี่น้อง ปาโถ
ก้อยแซ่บ
ก้อยแซ่บๆพี่น้องชิ้นงัวเนาะเมื่อเช้านี้เนาะเขาขางัวเนาะ เราก็เลยเอาพูดหนึงเนาะเอามาก้อยเนาะก้อยให้พี่น้องเบิ่งกินโอ้ยแซ่บๆพี่น้อง
ตับมัน
อ่าตับดิบๆพี่น้องเลย
อ้าว
จุพี่น้องให้ใช้มีดนะ มาพี่น้องมากินน้ำกันนะเริ่มเลยมา โอ้สิเฮ็ดคลิปสุดก่อนกะกินอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่แคมทางเนาะเอาแบบโหดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ๆแซ่บ
มานี่ว่ากินอยู่เฮือนย่านในแคมทางย่านรถตั้มพี่น้องเลย
พักให้แล้วนะโอ้
ป๊าดโถ เอาด้านนี้เด้อตัวดิบเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินกับกับอ้ายกับน้องเนาะกินผู้เดียวยันจะน้อยหมูตีกันนี่หมูสิบ่ได้กิน ก็เลยเฮ็ดกินนำกันเนาะกินกับอ้ายกับน้องเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ให้ บ่ให้นะกินผู้เดียว
กินผู้เดียวบ่ได้ได้บัดรวยไปแล้วจะกินผู้เดียวหาลักกินอยู่ป่ามาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินนำกันเด้อ
อย่าด่าพี่
ใช้ตัวน้อย
อ่าสบายเลย
สบายเด้อจ้า เอ้าไม่ได้ว่าเนี่ย อ๋อถูกไปลองตัวนี้ก่อนเด้อ
Wow.
อ๋อ
อะไรแต่ก่อน แซ่บๆพี่น้อง
นี่เนาะพี่น้อง ปาดถูกนี่ ดิบเนาะพี่น้อง อู้ถ้วยแจวก็ได้ ปาด
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ให้บอก
งานมาก
เอา เข้ากัน
นี่มาเกลือ กินน้ำ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ
เราเรา อย่า อย่า กูอยากต้อง สุดิบสุดิบ ว่ามันจะ
ครับพี่น้องเนาะ
อ๋อ เหือแตกเหือแตก ผู้รอผู้จะด้วยนะ
จัดตะโอยเนาะพี่น้องเนาะ
เราเลยเฮ้ยดอก ไปปู ฮาร์
โอ้ยหัดลายพี่น้องเลย
นี่หันรอบนี่หันรอบ สาวเอิ้นว่ารอบ นี่พี่น้อง ใครมักสุกก็กินสุกใครมักดิบก็กินดิบพี่น้องมีเบิด อยากลาบก็กินลาบอยากก้อยก็กินก้อย
งานได้ยังเชีย
คือแรกแท้แซ่บ
เพราะว่า คือยอมนะ
อืม
ไอ้งานมีหวังมา
มามามาแซ่บๆ
คือแพทแท้
โอ้ของไกลไกลโพด
นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อโถ โอ้บ่เห็นที่เนาะไก่
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สวยๆงัวสดๆ บ่แม่นงัวพะยาธิ
เงาะข้าวเช้านี่เนาะพี่น้อง ข้าวตอนเที่ยง หวานนะพี่น้องเนาะอืมเอาปลาเอาเรื่อง บางจิ้มบางหนึ่งได้กินแล้วเหรอ
โอ้ย ซ้ำเรือ
สี่คนกิน หากบ่เบิด หลาย
เผ็ดแน่บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ
ก้อย
จนขี้มูกย่อยน้ำเนาะ แต่ก็จำเลย
คอยมักตัวดิบๆนี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะ เอาแบบนี้ซะมันจังคักๆนี่เนาะพี่น้อง
ทำเก่นๆ
โอ้ยเนื้อสดๆเลยนี่
หลายหลายกองเลย
ปาดโถ นี่พี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็มวดเลยนะ
มันยอดมาก
อืม
เออ
อย่านะอย่า เผ็ด
ไว้ยัง
กินอย่างนี้เนาะพี่น้องนะ
แต่แซ่บ เผ็ดอักแซ่บ สุดยอดหมูกระเฮ็ดเนี่ย
กินอย่างนี้เนาะ โอ้แซ่บหลายพี่น้องเลยชี้มือมาจากเวียงพี่น้องเลย บ่ธรรมดา คักครับ อืม
ต้มนี่พี่น้องต้ม ใส่มัน
โอ้ เหงื่อออกพี่น้อง นี่เราพี่น้อง ความแซ่บเนาะ เรียนอะไรเดียวเนาะ แซ่บเรียนแล้ว โอ้เผ็ดด้วย
ขอบใจท่านผู้ชมก่อนเด้อ
อ่า
ที่หับส้มเนาะ
นี่กันนักยูทูบเบอร์นะพี่น้องเนาะนักยูทูบเบอร์ฝากติดตามเป็นไงไม่ได้ชื่อ
เชิญเพิ่นมา
เส้น
รีวิวซี้นงัว
นักยูทูบเบอร์นั่นเนาะมากิน
เพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดคลิป
มา
ปัจจุบันนี้
มาจากปักเซ่พุ่นละ
ก็มีคนติดตามหลาย
อืม
ใน TikTok ก็มี YouTube ก็มีเนาะก็เลยว่า
ใน TikTok ก็ หนึ่งหมื่นพุ่นละ
เห็นเพิ่นมีคนกดไลค์หลายเนาะกดแชร์หลายก็เลยว่าติดต่อเราให้เรามารีวิวซี้นงัว
นักยูทูบเบอร์ แมน
ก้อยมาเฮ็ดก้อย
นักยูทูบเบอร์คนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ชื่อจังใด
เอาแนะนำมั้ง
เพลงแต่งใหม่นี่อัลบั้มใหม่ๆนี่
อืมแต่งใหม่แหละ
มีจักเพลงอืม
ฝากช่อง YouTube นำเนาะ
มา
ช่อง YouTube ก็ชื่อช่องก็ดาวแกแกเพยืน
อืม
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาลาวหรืออังกฤษโอ้อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษ
ไม่ได้นักยูทูบเบอร์เนาะมากินข้าววันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
หากระสร้างใหม่ๆเลยอยากฝากให้ท่านผู้ชม
อืม
เข้าไปติดตามนำ
เพลงเด้
ซึ่งเพลงก็มีอยู่เพลงเพลง cover แน่เนาะมีทั้ง เอ็ม วี เป็นละครและก็มีเพลงตัวแต่งแต่งเองนำชื่อเพลงว่าเจ้าคนบ้านใดโอ้สุดยอดไฟฟังกัน
อืม โอ้ม่วนเนาะ
แอบหักแบบ
เคยฟังแล้ว
แบบนี้
แต่เห็นว่าเล่าเป็นแนว
เนาะพี่น้องเนาะจังหลักพักติดตามไปในเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ช่องตะโอ Studio นำเนาะ
อืม
ไฟเห็นกับไฟได้เข้าเบิ้งกับพักกด subscribe เข้าว่ากดแล้วก็กดติดตามแน่เนาะเพราะว่าเฮ็ดคลิปไปจังซี่แหละเนาะ
เออกินจนเบิดท้องหนัก
แซ่บ ที่คนกินตรงนี้อย่าลืมนะพี่น้องเนาะใครที่ได้เข้ามาเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจ
เนาะอืม
ใครที่ได้รับชมกับจบคลิปนี้กับ
และก็พอได้
ฝากกดไลค์เนาะ
อืมพอก็บอกขอบใจนำนะพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปเราก็เบิดเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ขอก็บอกขอบใจเนาะที่ได้รับชมแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดคลิปพี่น้อง
อืม
เฮ็ดคลิปพี่น้อง
โอ้ยเผ็ด
อืมเฮ็ดคลิป
เผ็ดเผ็ด
แซ่บๆนะพี่น้องเนาะ
คลิปกินข้าว
เบิดเท่านั้นเนาะเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ผักกระเลือลายผักกระโดนแบบอันนี้ผักไอ้ยังผักแพ้วเนี่ย
นี่ เฮ็ดคลิป
ผู้เบิ้งอะนะ
ผักดีเลิศเนาะ
ไม่นะ
ในคลิปอันคักขนาดนั้นมาเบิ่งตัวจริงบ้าเถื่อน
ผู้เบิ้งอะนะอะไร เจ้าก็เบิ่งอะนะ ฝากติดตามช่องแน่ช่อง YouTube ข่อยอะ
อืม
ใครได้เบิ่งอ่ะ
เอออย่าลืมฝาก
มีหยังสิฝาก
ติดตามเด้อเพิ่นอยากให้ติดตามช่อง
กันเลยเด้อ
YouTube เพิ่น
เนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะพี่น้องเนาะใครที่ได้รับชมและก็ได้เข้าเบิ่งเนาะ คือคือว่าอะไรเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยคลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ จังไดก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะ ไปทำนี้ละบาย